สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะพามาดูสวนฟาร์มคุณแม่เปล่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ทำการขยายนะคะ ขยายที่เก็บบอนสีแล้วก็ขยายสแลนนะคะของเรานะคะ เราจะขยายไปอีก1ล็อกนะคะ ประมาณสัก 6 เมตรนะคะ เพื่อที่เขาจะกว้างขึ้นแล้วเราก็จะเอาบอนสีตู้บอนสีต่างๆ มาไว้ในโซนเดียวกันนะคะ แล้วก็จะจัดนะคะ อย่างพวกนี้เนี่ยคะเราก็จะจัดให้เป็นโซนสวยๆนะคะเพื่อนๆ เราจะได้มีบอนสวยๆมาชมกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะได้มีความสุขในการเดินชมบอนสีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเราทำยังไงกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนู้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างนะคะก็ได้มาทำการ ติดนะคะ ติดเหล็กนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะช่างก็กำลังทำนะคะสแลนนะคะหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะเอาบอนสีอันที่ว่าเรา เป็นพุ่มแล้วมาตั้งตรงนี้แล้วก็ด้านนี้เราจะเป็น ตู้บอนสีนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ เราจะเอาตู้บอนสีมาไว้ใส่นะคะ เวลาเพื่อนๆมาชมเนี่ยจะได้เห็นบอนสีสวยๆอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็น บอนสีอีกแบบหนึ่งนะคะ
มันจะเชื่อมได้
ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะว่าบอนสีฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะไม่ค่อยมีตัวเทพมหาเทพอย่างคนอื่นเขานะคะ แต่ว่าเราก็ทยอยเก็บนะคะตอนนี้นะคะ
ลงไปก่อน
เพราะว่าราคาบอนสีตอนนี้ราคาก็จะไม่สูงมากมายนะคะบอนเทพก็เหลือถูกๆแล้วนะคะ เราก็จะพยายามเก็บให้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประโยชน์ของการใส่ตู้บอนสีนะคะ ที่มีแสงสว่างทั่วถึงนะคะ เขาจะโตเร็วมากนะคะ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆดูดิ เนี่ย เต็มไปหมดเลยนะคะ สวยอันนี้ลูกค้าจองแล้วใช่ไหม ใช่เห็นไหมคะเนี่ยจะโตมากๆเลยนะคะ เนี่ยสำหรับที่เราจะทำให้เขา โตเร็วขายเร็วฟาร์มคุณแม่เปล่งไม่เน้นขายเบบีนะคะ ขายตอนโตแต่ราคาย่อมเยานะคะ เพื่อนๆอยากได้บอนสีนะคะ สวยๆนะคะ ไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ได้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ จะไลฟ์สดเป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็จะโพสต์แบ่งปันเป็นบางครั้งค่ะ ก็ฝากกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook แล้วก็ฝากกดติดตามช่องแม่เปล่งล้านวิวของเราด้วยนะคะ เราจะมี เรื่องราวของบอนสีหรือว่าต้นไม้ฟอกอากาศมาอัปเดตเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งจะพาไปดูด้านโน้นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจยางอินเดียนะคะ ยางอินเดียฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะมียางอินเดียดำยางอินเดียด่างขาว แล้วก็ยางอินเดียด่างชมพูนะคะ แล้วก็มีกวักมรกตนะคะ กวักนิลฟาร์มคุณแม่เปล่งก็มีนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็กำลังขยายค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นจันนาคนะคะเพื่อนๆ จันนาค จันดำนะคะ แล้วก็ เสน่ห์จันประกายดาวนะคะ อันนี้ก็มีต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ต่อไปในอนาคตฟาร์มคุณแม่เปล่งหวังว่าเราคงจะได้ขยายนะคะ ก็ด้านนู้นก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศต่างๆนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นลิ้นมังกรค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจต้นไม้ชนิดไหนนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งถ้าเกิดมีนะคะ ก็ยินดีแบ่งปันค่ะ อย่าลืมนะคะ บอกอีกครั้งหนึ่งกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งแล้วก็ช่องแม่เปล่งล้านวิวเพื่อให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย